สวัสดีค่ะ พี่โบกอดกอดค่ะ แม่สาทนได้อย่างไรกับสิ่งยั่วยวนเงินทอง ความไม่โลภค่ะ ตั้งอยู่บนความไม่โลภนะคะ อะไรที่มันจะเป็นของเราต่อให้เราไม่ไปยื้อไปดึงไม่ไม่ให้ต่อให้ไม่เราต่อให้เราไม่ได้ไปดึงมามันก็จะมามาอย่างเป็นธรรมชาติแล้วเราจะภูมิใจค่ะ อย่าไปอยากได้อะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็แค่นั้นเองพี่เอเอสสวัสดีค่ะ คนอย่างแจ๊นะมิจฉาชีพหลอกไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าจะหลอกเอาเงินแจ๊นะ นอกจาก คนมายืม <laughs> ถ้ามิจฉาชีพจะหลอกให้โอนแล้วก็นะ รับรองมิจฉาชีพหรือว่า call center ไม่ได้กินแจ๊หรอกค่ะ คนที่จะกินเงินแจ๊ได้คือคนสนิทค่ะ <laughs> ไว้ใจเก่งนะ คนที่จะเอาเงินออกจากบัญชีแจ๊ได้คือคนสนิทค่ะ คนที่ไว้ใจนี่แหละ เอาไปนักต่อนักแล้วนะมิจฉาชีพแล้วไม่รู้จักจ้างให้ก็ไม่ได้เงินฉัน เจ้านัทสวัสดีครับ <laughs> คนที่ไม่รู้จักจะมาหลอกโอนจะมาหลอกอะไรก็ไม่ได้กินง่ายๆหรอกนะ ยิ่งถ้าจะมาหลอกให้รักไม่มีทางเพราะว่าเรารู้ตัวเราดี <laughs> ไม่ได้กิน <laughs> พี่จารุวรรณสวัสดีค่ะ ฮะ คุณสุดารัตน์ game over อะไรเนี่ย ขอยืมสี่หมื่นโทพี่น้องก็มีห้าหมื่นพี่เอาสี่หมื่นมาทอนก่อนนะหมื่นหนึ่งมาทอนก่อนมา มาเอาตังค์ทอนมาก่อน เงินมีอยู่มันไม่มีอยู่ไม่ถึงจะยืมสี่หมื่นได้จังได ถ้างั้นเอางี้พี่ธนูทวยเราไปทวงเงินมาได้ก่อนมา เราไปทวงพากันไปทวงมาได้ก่อนมา เดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งกันนะ พี่นิจารี <laughs> ตอนคดีใหม่มันหอมหวาน เราอยู่ในช่วงความทุกข์ค่ะพี่ตัวตึงตอนนั้น เราอยู่ในช่วงความทุกข์แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่สาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นลูกเราตายนะไม่สนใจเลยใครจะร่ำจะรวยเราอะไร แต่ว่าตอนที่ช่วงที่แม่สาสงสัยแล้วนะคะ ช่วงที่แม่สาประกาศว่าสงสัยหรือว่าในใจเราสงสัยด้วยหลักฐานที่มีแล้วนะคะ ทีนี้ ทำไมถึงมองดูพวกเขาอยู่ได้น่ะเหรอ ให้กำลังใจตัวเอง ดี มึงจะได้มีเงินจ่ายค่าสินไหมให้กู <laughs> ในใจคิดอย่างเงี้ยในใจคิดอย่างเงี้ยป้านายทุกๆคนนะในใจคิดว่าอย่างนี้เออ กูไม่ได้ไม่เป็นไรดีซะอีกถ้ามึงได้นะมึงจะได้มีตังค์จ่ายให้กูไง ใช่ไหมมันจะได้มาโดยที่เราก็ภูมิใจโดยที่เราไม่ต้องไปดึงมาไม่ต้องไปแบบ ไปอ้อนวอนไม่ต้องไปอ้อนวอนแม่ยกอะไรเลยนะแบบก็มองมึงหาอยู่ ถ้าสภาพมึงแบบผ้าใบอ้อมบ้านอยู่อย่างนั้นผ้าใบล้อมบ้านอยู่เหมือนเดิมอ่ะลูกกูก็ตายแล้วกูก็ไม่ได้ค่าสินไหมสิวะลองคิดแบบนี้สิ <laughs> ลองคิดแบบนี้ดูนะ ถ้าสภาพ ผ้าไวนิลล้อมอยู่อย่างนั้นน่ะกูคิดไม่ออกเลยว่ากูจะได้สักบาทเลยนะตีเป็นราคาอะไรก็ไม่ได้เลยที่ดินก็ที่ป่าสงวนนี่ก็ได้อะไรวะ เฮ้ยคิดแล้วท้อนะ พอหลังจากนั้นมาพอเขามีโน่นมีนั่นมีนี่นะอืมกูก็มีความสุขไปด้วยอะไรแบบนี้ <laughs> อันนี้ไม่ได้คิดอะไรที่เกินไปนะอันนี้คิดตามตรงแล้วคิดจริงๆด้วยปู่มุนีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะ ยังค่ะ ยังค่ะ พี่อะไร พี่ชื่ออะไรนะ อ่านไม่ออกอะนะ ขออภัยด้วยนะคะ อ่านชื่อไม่ออก ชื่อบัน บันชัยหรือบัน บัน อ่านไม่ออกอะ สะกดไม่ถูกนะคะ ขออภัยด้วยนะ ยังไม่ติดคุกนะ ก็คือศาลชั้นต้นพิพากษา แล้วเขาก็ประกันตัวสู้ตามขั้นตอนนั่นแหละค่ะ ก็ตามกติกาทุกอย่างเป็นไปตามกติกานะคะ ทีเนี้ย โอ้โห พี่ธนูทวย ร้ายกาจตรงไหน น้องก็แค่อยู่เฉยๆ นะ ก็แล้วมันจริงไหมล่ะ เห็นด้วยไหมล่ะ เห็นด้วยบอ ใช่ไหม พี่ตุ้ม เราก็ต้องเห็นด้วยสิ สวัสดีเพื่อนใหม่ทุกๆคนนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะ ใครอยากถามอะไรก็ถามได้นะ ตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าตอบไม่ได้ค่ะ เราบอกไปตามตรงนะ ไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้แล้วเราก็ตอบมั่วนะ อืม ใช่ค่ะ รายการโหนกระแสดีมากๆเลยนะ รายการโหนกระแสดีมาก หลายๆอย่างที่ถูกเปิดนะ หลายๆอย่างที่เปิด หนุ่มกรรชัยเขาก็เอาเหมือนกับว่าเอาตัวเขามายืนอยู่ตรงนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับขาข้างนึงเขาก็เหยียบคุกเหยียบตารางแล้วเหมือนกันนะนะ ไม่รู้ว่าจะโดนวันไหนอะไรเหมือนกัน เอาตัวเขาทุ่มเทนะ เอาเข้ามาทุ่มเท <chuckles> โอ้โห ไรอยากไปออกโหนกระสือนะ เตรียมตัวเถอะ อรชรอ่อนแอนนะ อาจจะได้ไปรอเป็นรุ่นพี่นะ จบแล้วสวนยางน้อย สวนยางน้อยของเรา มันจบแล้วถูกต้องแล้วนะคะ พี่คนสวยใจดีถามว่าแม่สาจะได้ไปหาพี่หน่วงอีกไหมหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ดูสถานการณ์ก่อน ใจจริงแล้วแม่สาไม่อยากจะไปนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่านะ ถ้าเกิดว่ามีแบบเดิมอีก ถ้าเกิดว่ามีงานมีเชิญอีกอะ แม่สาไม่อยากจะไปนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดว่า สมมุติถ้าศาลอุทธรณ์พิพากษาลงสั่งลงโทษจำเลยอีกนะคะ ศาลอุทธรณ์สั่งลงโทษจำเลยอีก ต้องมีการเชิญแน่นอน แต่ว่าแม่สาไม่อยากไปเพราะอะไรรู้ไหมคะ ศาลชั้นต้นทุกคนทั่วประเทศได้รู้แล้วว่า ตัดสินออกมาแบบไหนนะคะ ทีนี้พอศาลอุทธรณ์นะคะ ถ้าสมมุติว่าศาลอุทธรณ์ลงโทษจำเลยนะ สั่งลงโทษจำเลยอีกเหมือนศาลชั้นต้นนะคะ แม่สาคิดว่าไม่อยากไปออกรายการนะ เพราะว่าช่องข่าวเขาก็จะ ช่องข่าวเขาก็จะต้องประกาศข่าวนี้อยู่แล้ว เขาก็จะต้องเอาข่าวอะไรข่าวคดีชมพู่ออกมาประกาศอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยการที่เราไปนั่งอยู่บนเวทีมันจะมีทั้งบวกและลบนะ มันจะเป็นทั้งผลบวกแล้วก็ผลลบกับตัวเรา แม่สาเข้าใจว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยมันนิ่งแล้วมันดีแล้ว ความสงบนี่ทำให้เรามีความสุขนะ การที่เราจะไปนั่งตรงนั้นอีก แล้วถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ ต้องมีทั้งทางบวกและทางลบอย่างแน่นอนค่ะนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตาม มันจะต้องมีทั้งทางบวกแล้วก็ลบ แล้วแม่สาก็ไม่อยากจะเอาตัวไปตรงนั้นเพื่อที่จะให้ใครมามองเราแบบไหนทั้งสิ้น ไม่อยากให้ใครวิพากษ์วิจารณ์เราอีกแล้วนะ ทุกคนรู้ว่าแม่ชมพู่คือฉัน คือแม่ชมพู่คือคนนี้ คือสาวิตรี คือพัชรมนนะ ตัดสินอีกวันที่ สิบสาม สิงหาที่จะถึงนี้ค่ะพี่ ใกล้แล้วนะ รอคอยนะคะทุกคน สิบสาม สิงหาที่จะถึงนี้นะ ลบมากกว่าบวกค่ะ พี่พยาวเสียสุขภาพจิตนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตามนะ เราไม่สามารถที่จะจูนความคิดของคนทั้งบ้านทั้งเมืองให้มารักเราได้หรอกนะ ขอบคุณค่ะ คุณอภิชาติ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะนะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาฟังก็ขอให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็กดฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่นะคะ ศาลชั้นต้นผ่านไปแล้ว ศาลอุทธรณ์กำลังจะมานะคะ รอฟังรอชมนะคะว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้จะเป็นยังไง ก็ยังเหลืออีก เอ่อ ถ้านะ ถ้าศาลลงก็จะต้องสู้กันฎีกาแน่นอน หรือว่าถ้าศาลไม่ลง เชื่อว่าท่านอัยการก็จะต้องฎีกาเหมือนกันนะ หรือว่าอะไรตามตามกฎตามกติกาตามขั้นตอนอะไรต่างๆนะคะ แม่สาไม่รู้มากเท่าไหร่นะในชั้นฎีกานะคะ เพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันแล้วกันว่าจะเป็นไปยังไงบ้างตอนนี้ในส่วนของคนที่เขาไม่ชอบแม่สา แม่สาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบงการไปชี้นำให้ใครมาชอบเราได้ ในส่วนที่เป็นนิสัยส่วนตัวของแม่สานะคะ ถ้ามีใครไม่ชอบแม่สา แม่สาไม่ไม่สนใจนะ เพราะว่าเราไม่ได้เกิดเพื่อไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครชี้นำบงการนะคะ แล้วแม่สาก็จะไม่ไปบงการชีวิตใครเหมือนกัน อยากเกลียดเราเกลียดไปค่ะ เพราะว่าความโกรธความเกลียดที่อยู่กับคนอื่นอ่ะ มันไม่ทำให้เราเกิดทุกข์ได้นะคะ แต่ถ้าเราโกรธเกลียดคนอื่นความทุกข์ก็จะอยู่ที่เรา ความร้อนก็จะอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นใครที่เกลียดแม่สาหรือว่าใครที่ไม่ชอบนิสัยส่วนตัวหรืออะไรปล่อยเข้าไปค่ะ แต่ว่าถ้าในส่วนของอะไรที่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ส่วนไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องและแม่สาเห็นว่าไม่สมควรแล้วแม่สาอธิบายได้แม่สารู้คำตอบแม่สารู้ความจริงรู้ข้อเท็จจริง เราก็จะหยิบมาอธิบาย เราก็จะหยิบมาพูด โดยที่ไม่ได้สนใจว่าผู้ที่เขาเอามาบิดเบือนนั้นจะเข้าใจหรือไม่นะคะ นะ ไม่สนใจนะคะ ถ้าแม่สาจะหยิบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีมาพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหลักฐาน เกี่ยวกับการพิสูจน์หลักฐาน เกี่ยวกับการพิสูจน์เส้นผมหรือว่าหลักฐานอะไรที่มีนะ แม่สาไม่สนว่าคนที่เขาเอามาบิดเบือนนั้นจะเข้าใจหรือไม่ แม่สาไม่สนใจค่ะ แม่สาสนใจแค่ว่าอย่างน้อย คนคนนี้ที่รู้ความจริงที่รู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีต่างๆ อย่างน้อยเราจะต้องให้คนที่เข้ามาฟังได้รู้ข้อเท็จจริงจริงๆนะ จะไม่บิดเบือนเพราะความโกรธคนที่เขาเอามาพูดนะ แม่สาไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะนะ ไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะช่อง YouTube คนอื่น YouTube อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องผู้ชายช่องผู้หญิงนะ ช่องไอ้ไหล หรือว่าช่องใครๆที่เอาข้อมูลมาบิดเบือนแม่สาจะพูดไปตามข้อเท็จจริง พูดไปตามหลักฐาน พูดไปตามพยาน พูดตามข้อเท็จจริงที่เรารู้มา ไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะเจ้าของช่องที่เขาเอาข้อมูลมาบิดเบือนบิดเบือนนะคะ เพราะว่าแม่สาไม่ได้มีความโกรธเกลียดส่วนตัว จนจำเป็นจะต้องไปเอาชนะในเรื่องส่วนตัวนะคะ คดีคือคดีค่ะ สาระสำคัญ ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงนะ ถ้าจะเอาชนะกันเรื่องส่วนตัวก็นู่นแหละค่ะ ขึ้นเวทีมวยไปเลยนะ จริงไหม <laughs> ถ้าจะเล่นกันแบบเอาชนะกันด้วยเรื่องส่วนตัวที่ว่ากูเกลียดหน้ามึงเนี่ย หน้ามึงหน้าดำๆกูก็เลยเกลียด หรือว่าเกิดมาแล้วปากหมาปากอะไรแบบเนี้ย พูดจาไม่ดีแล้วอยากซัดก็นู่นแหละค่ะ ถ้าใจอยากใช้กำลังก็เวทีค่ะ ถ้าไม่อยากใช้กำลังก็ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะนะ นิ่งได้ก็นิ่ง การไม่สนใจอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สุขภาพจิตเราจะไม่ต้องแย่นะ เราไม่ชอบใครก็ไม่ต้องดู แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เรารู้จริงๆอะ ถ้าสามารถที่จะเล่าได้อธิบายได้แม่สาก็จะอธิบายนะคะ ไม่อยากได้ไม่ได้อยากเอาชนะใครนะ แล้วแม่สาไม่เคยที่จะต้องไปมองว่าใครรวยกว่า แล้วเราจะต้องไปรวยเกินนะ ไม่หรอกค่ะแม่สาเอาที่ความสามารถของแม่สามีแม่สาไม่จำเป็นต้องเอาชนะร้านทองนะแม่สาไม่จำเป็นต้องเอาชนะเอ่อบริษัทขายรถนะ ใครที่รวยกว่าแล้วเราจะต้องไปปีนเพื่อที่จะเอาชนะเขา มันเป็นทุกข์ค่ะแม่สาไม่ได้เกิดมาเพื่ออยากเอาชนะใคร ชนะใจตัวเองที่รู้จักพอตรงนี้ ชนะใจตัวเองที่รู้ว่าตัวเราทำได้เท่านี้ ความสามารถเราทำได้เท่านี้ อยู่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ มีความสุขโคตรๆนะ